จาก สอง ดับเบิลยู นะฮะ ห้า H ที่ผมพูดถึงมีอะไรบ้างนะฮะ H แรกก็คือ Customer Relationship นะ H ที่สองก็คือ Channel ก็คือเราจะส่งมอบคุณค่าให้ลูกค้าอย่างไรนะฮะ H ที่สามก็คือ Key Activity H ที่สี่ก็คือ Key Resources นะฮะหรือว่าทรัพยากรหลักๆนะฮะแล้วก็ H ที่ห้าก็คือ Key Partner นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ เริ่มที่ H ที่ หนึ่งก่อนก็คือ Customer Relationship หรือว่าการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้านะความหมายของ Customer Relationship ก็คือเราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าอย่างไรนะฮะทั้งลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าเก่านะลูกค้าใหม่นี่ก็คือเพื่อให้เขามาซื้อสินค้าของเรานะฮะลูกค้าเก่าคือทำไงให้ให้เขาซื้อซ้ำๆนะฮะ นี่ก็คือ H นะฮะตัวที่หนึ่งก็คือ Customer Relationships H ตัวที่สองก็คือ Channel นะเมื่อเรามี value ก็คือ what ตัวแรกก็คือทำอะไร เราจะส่งมอบตัว what ตัวแรกเนี่ยไปที่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหรือว่า wow เนี่ยเราจะมีช่องทางอะไรในการที่จะ นำสินค้าของเราไปสู่ลูกค้าหรือว่าติดต่อสื่อสารกับลูกค้านะ ส่งมอบคุณค่าไปสู่ลูกค้านี่คือ H ตัวที่สอง มาดู H ตัวที่สามก็คือ Key Activity นะท่านจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า Key นะนั่นหมายถึงว่าในการมองในมิติของ Activity เนี่ยใน Business Model Canvas หรือว่า เอ สี่ เงินล้านเนี่ยเราจะมองให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่มันสำคัญที่เป็น Key จริงๆนะเพราะว่าธุรกิจ เนี่ยอาจจะมี ขบวนการมี Activity มากมายแต่อะไรล่ะที่เป็น Key Activity เป็น Activity ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับธุรกิจธุรกิจนี้ซึ่งเราก็ต้องมองให้ชัดแล้วก็ เขียน มองให้ชัดแล้วก็เขียนลงไปในตัว เอ สี่ เงินล้านนี้นะฮะ อธิบายอีกทีนึงก็คือ Key Activity คือเป็นกิจกรรมที่จำเป็นหรือเป็นขบวนการที่ต้องลงมือทำเพื่อสร้างคุณค่าของสินค้าและบริการให้ออกมาดีเป็นกระบวนการเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ขาดไม่ได้นะฮะ มาดู H ตัวต่อไปนะก็คือ Key Resources นะฮะก็คือทรัพยากรที่ต้องใช้ในธุรกิจนะดังที่ผมกล่าวไปแล้วว่ามันมีคำว่า key นะก็คือทรัพยากรอะไรที่มันสำคัญจริงๆนะครับในธุรกิจเนี้ยอาจจะมีทรัพยากรสิบอย่างยี่สิบอย่างที่จำเป็นต่อการทำธุรกิจแต่ทรัพยากรไหนที่มันเป็นทรัพยากรที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับธุรกิจนี้นะนั่นก็คือ key resources นะฮะ ลองนึกภาพดูสมมุติธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะฮะตั้งแต่ขั้นตอนการสร้างสินค้าหรือบริการเนี่ยการติดต่อสื่อสารกับลูกค้านะฮะการเพิ่มช่องทางติดต่อกับลูกค้า ต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างที่มันเป็นทรัพยากรหลักๆจริงๆนะครับ มาดูตัว H ตัวที่ห้าก็คือ Key Partner นะฮะ Key Partner ก็คืออะไรก็คือคนที่จะมาช่วยเรานะฮะ Partner ที่จะมาช่วยเรานะฮะคือทุกทำแล้วเนี่ยมันไม่ work นะทำแล้วไม่คุ้มเราก็ต้องหา partner เข้ามาช่วยนั่นคือความหมายของของคำว่า Key Partner